สวัสดีครับ วันนี้เราก็ ส่งงานตู้นะครับ 10 นิ้วของแบรนด์ทัช12 โวลต์นะครับผมก็ระบบตัวนี้นะครับ ข้างในแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับผม นี่งานคือเล่น หลัง ที่โชว์แม่เหล็กนะครับ เล่นหน้าดอกนะครับ ใช้ pot หน้าดอกนะครับ ผมเอาลมออกนะครับ ก็เป็นดอก 10 นิ้วของรถยนต์นะครับผม แล้วก็มีแหลม 2 นิ้วนะครับ เป็นแหลมตรงนี้ก็เป็น ใช้กลางปนแหลมนะครับ ตัวนี้ใช้กลาง mid low ล้วนๆนะครับ ผมก็ ตัวเนี้ยพิเศษจากตัวนี้คือเสียงมันจะดีตรงนี้เลย รายละเอียดมันจะอยู่ตรงนี้เลยครับผมเสานี่คือไว้รับสัญญาณอะไรนะครับ รับสัญญาณคือ pre อีกหนึ่งตัว pre ที่เราจะเป็น pre ไร้สายนะครับ มันจะรับเข้าตัวนี้เลย นะครับ ตัวนี้7 band แล้วเราสามารถเอา pre 7 band นะครับ อีกหนึ่งตัวไปคุมห่างๆไร้สายได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็คือ นี่ สมมติตรงนี้ผมทำ pre ไร้สายนะครับ pre ตัวนี้เราปรับเรียบร้อยแล้ว เราเอาตัวนี้ถือไปปรับไกลๆได้เลยนะครับผมก็รับระบบได้ทั้งสองอย่างนะครับ หรือถ้าไม่มี pre ไร้สาย คุณก็เล่นตรงนี้ได้เลย7 band เสียงดีเสียงดีเลยนะครับ มันมาต้นฉบับคือเป็น pre รถยนต์ นะครับ มันจะให้รายละเอียดสูงเลยทั้งแหลมทั้ง low ทั้งกลางทั้งเบส มันจะมาครบนะครับ ทีนี้ของมันจะมีอะไรมั่งของตู้นี้นะครับ ก็คือเนี่ยมี pre 7 band เลยนะครับหนึ่ง นะครับ มีดอกโครงหล่อนะครับ ตัวนี้นะครับ โลโก้ทัช12 โวลต์นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับหนึ่งชุด นะครับผม แล้วก็ ตู้นี้เราจะใส่ power ตัวนี้นะครับ อย่างแรงเลยเป็นของกาเทียนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ จะใส่ทั้งกลางและเบสนะครับ อยู่ในตัวเดียวจบเลยนะครับ ตัวนี้แรงจริงนะครับ ของนี่ แล้วส่วนตู้นี้นะ ผมจะใส่แบตลูกนี้นะครับ แต่ อันนี้มันแค่6ก้อนใช่ไหมของผมไม่พอผมยัดไป8ก้อนนะครับ ตู้นี้8ก้อน ครับผมก็ ของเนี่ยผมบอกเลยว่าหมดเนี่ยนะ ปกติมันจะต้องอยู่ประมาณ18,000ผมบอกเลยคนที่ได้ตู้นี้ไปอ่ะ เขาการันตีได้เลยเขาซื้อไม่ถึงหมื่นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ บอกว่าถ้าทำได้นะ ไม่ถึงหมื่นนะ และได้ระดับฟังก์ชันของรถเครื่องเสียงรถยนต์นะ ดอก sub รถยนต์ pre รถยนต์ power รถยนต์นะครับ ระบบไฟนะครับ8ลูก ถ้าไม่ถึงหมื่นนะ คุณสนใจนะ คุณทักมาเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับผม โอเคครับ นี่ก็เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ว่า pre 7 band นะครับ กับเพลงพวกซาวนะครับ มันจะออกชัดเจนยังไงนะครับ มันออกชัดอยู่แล้วว่ามันมี pre 7 band 7 เสียง แหลม 2 กลาง 3 mid low 2 มีเบสแยกนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยชัดๆ แต่ละเสียงเลยนะ เนี่ยนะครับ เวลามันเรียกแหลม เรียกแหลมมันเรียกออกเลยชัดเจนเลยเรียกกลางชัดเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้คือ smooth เลยคือเสียงกลางชัดเจน mid low ออกหมดนะครับ ภายใน 4 ดอกเนี้ย ใช้ปีรถยนต์นะครับ เสียงมันจะเรียกออกได้เยอะเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม เครื่องเสียงรถยนต์นะครับผมก็เป็นตู้บลูทูธแต่ใช้อุปกรณ์รถยนต์หมด เสียงก็จะชัดเจนอย่างนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ถึงหมื่นทักมาครับผม สวัสดีครับ